กลิ่นหอมนอกจากจะเป็นเสน่ห์ของมนุษย์ทุกคนแล้วนะครับยังสะท้อนให้เห็นถึงบริบททางวัฒนธรรมของสังคมที่แตกต่างกันไปในแต่ละช่วงเวลาด้วยครับอย่างบ้านเราเนี่ยนะครับก็มีการทำเครื่องหอมกันมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วครับซึ่งถือว่าเป็นมรดกทางภูมิปัญญาที่ควรค่าอย่างยิ่งคิดถึงเสน่ห์ไทยวันนี้นะครับเราเลยอยากจะพาทุกคนย้อนกลับไปทำความรู้จักกับเครื่องหอมของไทยในสารคดีชุดศาสตร์และศิลป์จากกลิ่นหอมครับ
เครื่องหอมของไทยเนี่ยนะคะมันไม่ได้มีกำหนดไว้หรอกว่ามันมีมาตั้งแต่สมัยไหนนะคะแล้วก็สันนิษฐานกันว่าคนจีนหรือคนอินเดียเนี่ยก็เป็นคนนำเข้ามาเพราะแต่เดิมเนี่ยไทยเราก็มีแต่น้ำอบนะคะน้ำอบที่เป็นน้ำหอมของคนไทยโบราณตอนหลังๆเนี่ยก็เริ่มมีน้ำหอมเข้ามาใช้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่เรื่อยมาเพราะเรามีการติดต่อกับพวกฝรั่งต่างชาติจนมารุ่งเรืองเฟื่องฟูเนี่ยในสมัยรัชกาลที่หกคือหลังสงครามโลกสมัยนั้นเนี่ยนะคะที่ใช้เครื่องหอมเนี่ยก็จะมีแต่คนในรั้วในวังเพราะฉะนั้นในวังเนี่ยก็จะเป็นคนคิดค้นสูตรต่างๆในการทำน้ำหอมเครื่องหอมแบบไทยๆเนี่ยส่วนมากจะมีกลิ่นหอมเย็นนะคะเพราะว่าเราใช้พืชพันธุ์จากธรรมชาติในการปรุงกลิ่นนะคะแล้วก็ยังมีสมุนไพรซึ่งช่วยในเรื่องของการหายใจแล้วก็ช่วยในเรื่องของผิวพรรณ เครื่องหอมของไทยนะคะเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันมีสามประเภทมีปรุงกลิ่นปรุงแต่งแล้วก็ประทินโฉมตอนนี้พวกปรุงกลิ่นเนี่ยก็คือกลิ่นหอมนั่นเองก็อย่างเช่นพวกน้ำดอกไม้สดหรือพวกน้ำอบน้ำปรุงนะคะเราก็มาปรุงกับพวกพืชพันธุ์ธรรมชาติสมุนไพรเครื่องหอมต่างๆส่วนปรุงแต่งนำพวกเครื่องหอมเนี่ยมาใช้ประโยชน์ในด้านของการทำวัตถุอย่างอื่นให้มันมีความหอมเช่นการทำเสื้อผ้าให้หอมโดยการใช้เครื่องหอมเนี่ยมาอบร่ำเสื้อผ้าให้หอมนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีการทำพวกดอกไม้หอมนะคะโดยการใช้ดอกไม้ที่มีอยู่ในรั้วในวังที่มันร่วงเกลื่อนกลาดหรือว่าดอกไม้บูชาพระเนี่ยก็เอามาทำแห้งนะคะเอามาอบร่ำที่เรียกว่าบุหงารำไปพวกประทินโฉมเนี่ยนะคะก็คือพวกที่นำมาเสริมความงามและก็คือพวกแป้งต่างๆเช่นพวกแป้งร่ำแป้งกระแจะจันแป้งเกสรดอกไม้แป้งพวกเนี้ยก็เอามาใช้สำหรับผัดหน้าทาผิวซึ่งแต่ละวิธีการทำเนี่ยไม่ต่างกันเท่าไหร่ต่างกันตรงแค่ส่วนผสมเท่านั้นเอง ตัวเองเนี่ยได้เข้าไปศึกษาที่โรงเรียนช่างฝีมือในวังหญิงไปเห็นสิ่งอะไรที่มันเป็นเก่าๆแล้วก็ไปเห็นความน่าทึ่งของภูมิปัญญาคนไทยมันเป็นแรงบันดาลใจนะคะก็เลยมีความตั้งใจว่าจะสืบสานแล้วก็จะอนุรักษ์ตรงนี้ไว้ไม่ให้มันหายไปตามกาลเวลาหรือไม่ให้มันหายไปอย่างที่ไม่มีคุณค่าก็เลยคิดจะเผยแพร่ให้คนรุ่นใหม่ได้รู้ได้เห็นแล้วก็ได้คิดถึงเสน่ห์ของเครื่องหอมไทยว่ามันมีเสน่ห์อย่างไรน่าค้นหาอย่างไร